งั้นเดี๋ยวเขาก็คงจะบอกเองแหละ
อืม
แต่เล็กว่าจอยควรจะรีบทำรายงานให้เสร็จนะ ถ้าส่งไม่ทันเย็นนี้ คุณครูบอกว่าจะให้ตกเลยนะ
อ๋อเหรอ
ไหนเหลืออะไรอีกเดี๋ยวเล็กช่วยทำ
ไม่เป็นไร เหลือแค่คำนำอีกนิดเดียวเอง เล็กกลับบ้านไปก่อนเถอะ ฝากบอกลุงแนบให้ด้วยนะว่าเดี๋ยวจอยส่งงานก่อนแล้วจะรีบออกไป
ได้จ้ะ
อืม
เดี๋ยวเล็กบอกให้นะ งั้นเล็กกลับนะจอย
อืม
งั้นพรุ่งนี้เจอกันนะ
อืมเจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้ะ
นี่อเดียวคิดจะไปโดยที่ ไม่บอกจอยสักคำจริงๆเหรอคะ คุณพริม เอารายงานของจอยคืนมานะจอยต้องส่งคุณครูเย็นนี้
อยากได้ก็ตามมาเอาคืนเองสิ
คุณพริมหยุดก่อน
ก็มาเอาสิแน่จริงก็มาเอาสินางจอยแน่จริงก็มาเอาให้
เอาของจอยคืนมานะ จอยต้องส่งคุณครูจอยต้องส่งคุณครูค่ะเอาของจอยคืนไปโอ๊ย
นางจอย รายงานเรื่องหมาหัวเน่าสินะ <laughs> ก็ใครๆเนี่ยก็ทิ้งแกไปกันหมดเลยนี่ ทั้งพ่อ ทั้งแม่ แล้วก็อาเดียว
เอาคืนมานะ คุณพริม ทำแบบนี้มันชักจะเกินไปแล้วนะ
นี่แกจะอะไรนักหนาเนี่ยฮะไก่แค่ไอรายงานไม่กี่แผ่นเนี้ยแกก็ทำใหม่สิ
แต่คุณพริมตั้งใจจะแกล้งจอย คุณพริมต้องไปบอกคุณครูกับจอยเดี๋ยวนี้ ว่าคุณพริมทำรายงานของจอยตกน้ำ คุณพริมต้องไปบอกคุณครูกับจอย
ฉันไม่ไป
คุณพริมแต่คุณพริมต้องไป
ฉันบอกว่าฉันไม่ไปไงนั่งจ้าไปไม่
คุณพริม แกล้งจอยทำไมแต่คุณพริมแกล้งจอยก่อน
ฉันบอกให้ไปไม่ปล่อย นั่งลงฉันบอกให้แกปล่อยฉันอย่ามา
คุณพริมต้องไปบอกคุณครูกับจอย เฮ้ย
ฉันว่ายน้ำไม่เป็น
ห่วงและห่วงแต่ยอดดวงใจ เก็บเธอไว้ ในใจของฉันเสมอ สลักในดวงใจ สลักจิตไว้เพียงเธอ จะนานเท่าไรไม่มีลบเลือน